วันนี้มาเที่ยวสวน มาดูสวนนะครับ ไปน้องพี่เดินออกหน้าเลยลูก ไวไวไว นี่วันนี้มาเที่ยวสวน พอดีน้องมาจากทหารนะครับ ก็เลยพามาทัวร์ สวน
ลูกมันเน่าป่ะ
โอเคดูเน่าๆเขี่ยเข้ามาใกล้นี่ไว้
ระวังมด
นี่เขาเรียกลูกอะไรวะโอ๊ต นี
ระวัง
่
มดด้วยนะครับ
มาเที่ยวสวนวันนี้ น้องเพิ่งมาจากทหารนะครับ
ใส่ถุง ไหม
มึงไปจี้ก็ได้ดิ อันนี้เขาเรียกลูกอะไรวะ
ที่วางไว้ตรงนี้นะครับ
มังคุด
มังคุดหรือ ทุเรียนเงี้ย แหวเขาเรียกเฉยกล้อง เขาเรียกตัดหน้ากล้อง
ระวังมดด้วยนะพลัก
มันมีลูกเล็กก็พ่ออันนี้ส้มโอที่สวนนะครับส้มโอที่สวน
ลอง โชว์แบบลูก
มันทำไมมันเป็นรูเงี้ยโอ๊ต
นะ
เนี่ยมันเป็นรูอย่างเงี้ย
พี่เก็บใส่
ไหน
เขาไม่ยิ้มเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาเก็บนี้ก่อน
เก็บใส่เลย
เอาว่าเราหน่อยหนูขึ้นให้
เนี่ยเรื่องสอย
อยู่บนนะโอ๊ตโอ๊ตลองขึ้นไปดิโอ๊ต
ขึ้นให้
ไม่แตกสอยเลยเนี่ยสอยต้องสอยก่อน
โหขึ้นง่ายนะ
ขึ้นเลย
เนี่ยสอยพวกนี้ก่อนมันจะขึ้นมาทำไมแล้วเนี่ย
อ๋อพวกนี้
เออ
ดูสอยสอย
อยากถ่าย
ถ่ายรูปอะ
ถ่ายวิดีโอเลย
ถ่ายดิถ่ายไว้ดิ
เขาจะได้รู้ว่าบ้านน้องเรียนในสิบโอ๊ตมี
นี่
ไอ้พี่เอามานี่พี่
ขาย
น่ะ
พี่มานี่มาเก็บนี่
ไปน้องพี่ไปเก็บ ไว้เร็วๆ
เฮ้ยพ่อ
ปั๊บ พ่อออกมาไกลๆก่อนให้มันสอยก่อนให้มันสอยให้หมดก่อนดิ ได้เก็บทีเดียว
เย็บกล่องแล้วคุณ
กูถ่ายวิดีโอไว้นะมึงเข้าไปเอา
แปะเออ
เฮ้ยโอ้มึงถ่ายยาวขนาดนั้นกูลง story 15 วิเห่มือนเดิม
โคตร เท
มึงก็ค่อยไปตัดต่อสิโง่อีกแก
พ่อลบ
โคตรเท่
นี่อันนี้บรรยากาศ
โคตรเท่นะครับ
สวน นะครับ แต่ก็พอดีของยังไม่ได้ปลูกเยอะ
นี่แล้วมันไม่บอก อ๋ออันนี้ก็บอก
โอ้โคตรเท่ ยังไม่ได้เอาถุงมา
เดี๋ยวไปติดแล้วสิ
ไม้พังหมดเลย
เออ
เอาโอ๊ตกูสอยให้
ไม่ต้อง
มึงถ่ายกูอ่ะ ถ่ายกูหน่อยกูอยากบอกมั่งถ่ายกูมั่ง
ถ่ายให้ไหม
อ่ะ
แล้วมึงไม่หยุดถ่ายกันนะ
เออไม่หยุดหรอกไปเลยถ่ายเลย
ตอนนี้เราก็
เดี๋ยวกูไปตัดต่อ
มาสวน ของ ลุงจ๊อกนะมิโนฟาร์ม
มีหกโอ้
เออ
ยโอ้ป่ะ
ไม่อยากเปื้อน
ลูกเหลืองครับร่วงมันช้ำแน่ก็มีช้ำแต่ว่าเราเก็บไปกินเอง ไม่เท่าไหร่ไปแจกจ่ายเราก็ นี่ไม่อยากขึ้นมันมีรังแตนข้างบน
แล้วมึงหาพี่หน่อยดิ
หมดเลยวะเนี่ยพ่อ
แล้วรักกูเก็บก่อนได้ไหมอ่ะ นี่เราก็จะมา วางกองแล้วรัก
มาเราก็มาอีกแล้วนะครับ
เนี่ย
นี่มาถ่าย โอ้สอยกว่าจะเสร็จ เสร็จยังโอ๊ต
แล้วเสร็จแล้วสอยอะ
เอาต่อไง
เสร็จแล้ว
มาต่อเหรอ ต้องค้นสู้ละ
เดี๋ยวลองเหยียบมีดเดินเอามีดวางทั่วเลยหนู เอาแม่ดูนะ
นี่โอ้สอยจนไอ้
นะ
ต้นส้มโอนี่ หัวโขนเลย นี่ครับ
ผมครับผมครับ
เห็นไหมฟัง
เบาเองช่วงนี้
ดูเนี่ยเนื้อโอ้โห
ส้มโอมันทำไมเล็กจังวะแม่ตั้งแต่เราไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวมันเยอะใส่
เออ อย่าพูด
จ๊อกจ๊อกจ๊อก ลูกเล็กอย่าไปต่อยนะลูกเล็กไม่ต้องไปต่อยเอาตัวใหญ่เลย
โอ้ยเหลืองๆข้างบนนู่นนะ
ยังไม่แก่ยังไม่แก่ผมอยู่
ไอ้หนูลองเอามีดไปดิผมจะลองผ่านี่ที่มันนิ่มๆเนี่ยมันก็นั่น
ผม
เดี๋ยวผมไปขออนุญาตไปสอยเองก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมเสร็จแล้วถ่ายให้ดูตอนจบนะครับ และแล้วเราก็เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง นี่เลยส้มโอที่ได้ เหงื่อแตกเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยว ผมก็ จะขอ ลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ